ที่ผมจะมา test คันโอกุมา Competition นะครับ รอกโอกุมาเคอร์โอกุมาคาริล่าครับ เหยื่อกบยางสาย AN นะครับ
ครับผมมาติดตามชมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวตามชมกันเลยครับ
โดนแล้วนะครับ คันโอกุมา Competition นะครับ ช่อนไซส์สวยเลยนะครับ ครับ นี่นะครับกบยาง AEN นะครับกบสายนะครับ
EN นะครับ
คันโอกุมา Competition นะครับ
รอกอุกุมาคาเรล่านะครับ
นี่นะครับงานนะครับ แล้วนะครับ ดูนะครับว่าใช้เหยื่ออะไรนะครับคันอะไรครับ โอ้โหกบยาง AEN เลยครับเห็นไกลๆหล่ออยู่คนเดียวเลยนะครับ <laughs> ได้อยู่คนเดียวเลยยังไงเนี่ย ดูนะครับ โอ้โห นี่กบใครเนี่ยกบใครเนี่ยปานกเนี่ยกบใครเนี่ยโอ้โหดูเลยคนหล่อใช้นะ เก็บภาพ เรา มา test คันนะครับ โอกุมา Competition นะครับรอกโอกุมาเคอร์ล่านะครับ test ปลาช่อนนะครับตัวนี้นี่กินหมิ่นๆนะครับ เอาครีมมา
อืม
ครีมมาตัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ระวังปากเขาฉีกระวังปากฉีก เดี๋ยวตายเราจะได้ปล่อยเอา gripper ก่อนเลยดิ ขึ้นมาจับโยนเลยจับโยนเลย นะครับ นี่เลยปล่อยบนสะพานเลยให้เขาเลื้อยลงไปเองเลย นะครับ ตุ้มเรียบร้อยนะครับ